อือฮึ
แต่ พอผมมาแนะนำเกษตรกรลุงอำนวยเนี่ย
ครับ
ใช้ ไอ้วานน้ำเงินของเราเนี่ย แก ปุ๋ยตอนนี้แกไม่ได้ใช้เลย ฉีดวานน้ำเงินของเราไปหนึ่งครั้ง
ตอนนี้คือยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
ครับผม
แต่ว่าใช้แค่เจ้าวานน้ำมันเข้ามาช่วยอย่างเดียว
ครับผมอย่างเดียว
จะทำให้เป็นสภาพอย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้
ครับผมแล้วก็แมลงก็จะไม่ค่อยกวนนะครับดู
ที่ปกติ
สังเกตที่ยอด
มันนี่มีแมลงมารบกวนด้วยเหรอฮะ
ครับมันจะเป็นเพี้ยแป้งครับ
เป็นเพี้ยแป้ง
ครับผม
โอ้มันขึ้นมายังไงพี่
มันจะขึ้นมากินดูดน้ำน้ำเลี้ยงที่เนี่ยครับยอดมัน
ตรงยอดอย่างเงี้ยนะ
ครับผมแล้วก็ทำให้ มัน ตาย
อ๋อ
ไม่มีการเจริญเติบโตหรือขยายราก ไม่มีหัวครับทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่จะขาดทุน
ครับ อืมนี่คือ เพี้ยแป้งถือว่าเป็น ตัวสำคัญ
ครับเป็นภัยสำคัญต่อเกษตรกร
เป็นภัยสำคัญต่อเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเลย
ครับผม
โอ้โหแต่เท่าที่เดี๋ยวผมเดินผ่านมาที่เห็นตามไร่นี่คือไม่เห็นมีเลยนะ
ไม่มีครับตัวนี้จะไม่มีเพราะว่าพืชมันจะ
เพี้ยแป้ง
มีภูมิต้านทานของมันเองเมื่อได้ใช้กับวานน้ำเงินของเรา
ครับ
ครับสร้างสารลิกนินขึ้นมาป้องกันเคลือบใบเคลือบยอดสังเกตดูยอดนะครับมันจะมันและเงา
อืม อ่าฮะ
ใบจะเขียวผิดปกติ ไม่เหมือนพืชทั่วไปที่
อืม
ไม่ใช้วานน้ำเงินนี่
ครับ
ใบจะเหลืองแล้วก็ มีการแตกต่างเหมือนที่ผมคุยกับลุงแกลุงแกก็จะบอกว่า ผลแตกต่างของมันเยอะเมื่อก่อนนี้ไม่ใช้มันจะไม่งาม
ครับ
ครับผม
โอ้โห อย่างนี้ผมอยากเจอลุงเกษตรกรแล้ว
โอเคครับ
อยากจะรู้วิธีปลูกมันเผื่อผมจะเอาไปปลูกที่บ้านบ้าง
โอเคครับได้เลยครับ
ไปงั้นเดี๋ยวพี่สุพจน์พาผมไปหาลุงเกษตรกรดีกว่าอ่ะเชิญครับ
ครับผม อ๋อนี่ไงครับมิสเตอร์คุณลุงอำนวยครับผม
ครับ อ้าวสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับคุณลุง
อืม
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
<laughs> ครับยังแข็งแรงอยู่
ครับท่านเดี๋ยวมาถามคุณลุงกันก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
คุณลุงมันที่ใช้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่ไร่ฮะตอนนี้มันที่ทำอยู่
มันจะทำอยู่ สิบห้าไร่ครับ
ครับสิบห้าไร่
ครับ
เลยฮะแล้วเป็นพันธุ์อะไรครับที่เขาเรียกที่ปลูกอยู่
เกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์
ทำไมถึงใช้พันธุ์นี้ปลูก
ที่แถวนี้มันเหมาะอยู่ตามสำหรับต่อเศรษฐศาสตร์
อืมแล้วปัญหาของมันสำปะหลังที่ผ่านมาที่ลุงปลูกเนี่ย มันคืออะไรครับ
ปัญหามันคือเพลี้ยครับ
ครับ เป็นเพลี้ย
เพลี้ยเขาเรียกเพลี้ย แป้งเพี้ยอะไร
อืมถ้ามันลงนี่คือ
ใบมันจะกูดงิกงอหมดเลย
แล้วก็
ไม่มีหัว
ก็คือมันดูดกินน้ำเลี้ยงเสร็จ
ครับ
ตายไม่โตเลย
ไม่โตเลย
ครับแล้วสภาพดินของไร่ของคุณลุงเป็นไงบ้างครับ
มันก็เป็นดินทราย แดงนวลแบบเป็นดานไปได้เคยใช้ปุ๋ยมามาก
อ๋อ ใช้ปุ๋ยมาเยอะแล้ว
ครับ
คุณลุงทำมากี่ปีแล้วฮะไอ้ทำมันสำปะหลังเนี่ย
ว่าทำมันแต่เกิดเลยครับ
โอ้โห
<laughs>
<laughs> แล้วประธานโทษครับตอนนี้คุณลุงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดปี
ก็คือทำมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ทำมาแต่เล็กๆเกือบหกสิบแล้ว
โอ้ห้าสิบเกือบเกือบหกสิบปีแล้วตอนนี้ โอ้โหแล้ว เคยเห็นมันที่แบบงามขนาดนี้มาก่อนไหม
ถ้าใส่ปุ๋ยมากๆมันก็จะงามนี่นี่ว่าไอ้อันนี้ใช่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็งาม
คุณลุงได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหม
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลย
แล้วปกติปลูกมันนี่ต้องใส่ปุ๋ยไหม
ธรรมดาเงื้อผืนเนี่ย
ก็คือใช้
ครับธรรมดาจะต้องใช้ปุ๋ยรองพื้น
อ๋อแต่ว่านี่คือไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยอันนี้
อืมแล้วคุณลุงมารู้จักกับเจ้าวานน้ำเงินได้ยังไงครับ
ก็ทั้งที่เขาแนะนำมา
ทางพี่สุพจน์เนี่ยนะ
ครับ
แล้วไปเจอกันได้ยังไงหรือไปเจอกันตอนไหน
เขาเข้ามาไร่เขาเข้ามาเห็นที่ลุงทำสวนผักสวนอะไรเขาก็แนะนำใช้ยาตัวนี้เอง
อ๋อ
วาน้ำเงินตัวนี้
ลุงทำสวนหลายอย่าง
ครับหลายอย่าง
อ๋อนอกจากมันลุงก็ทำ
มันก็นาก็ทำ
อืม
ไร่ก็มันก็ทำผักก็ทำ
อ๋อพอเขาเข้ามาเห็นเขาเข้ามาเจอเขาก็เลยแนะนำให้ใช้แล้วเชื่อเขาเหรอว่ามันจะดี
ครับ ก็ก็ทำไงเชื่อหรือไม่เชื่อก็จำเป็นจะต้องเชื่อพวกผักนี่ มัน ทิ้งแล้ว แล้วก็ให้มาลองดู ขวดเรียกลองขีดดูสองทีมันจะแตกขึ้นมันจะใช้ได้
อ๋อก็คือเขาให้ของฟรีมาลองก่อน
ให้ของฟรีมาลองก่อนก่อน
เชื่อไม่เชื่อคือ อ่ะขอลองก่อนแล้วกัน
ขอลองก่อน
อ๋อแล้วเดี๋ยวมาถามคุณลุงแบบนี้ก่อนที่จะปลูกมันทำ
ไม่
ต้องต้องมีการเตรียมดินไหมต้องมี
ครับต้องไถพรวนดินก่อนสองเที่ยวแล้วก็ถึงให้เขายกร่องให้
เพราะไถพรวนก่อน
ครับ
สองสองรอบเลยอ่ะ
สองรอบ
แล้วถึงมายกร่องอย่างที่เราเห็น
ครับ ยกรอบหนึ่งรอบหนึ่งไปสามรอบ
เป็นสามรอบ
ครับ
แล้วท่อนพันธุ์ไปมาจากไหนครับ
ส่วนพันก็ตัดเอาในนี่เอง
ก็คืออ๋อพอไอ้ต้นจากเหลือจากที่ฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
ก็คือตัดเอาตัวนั้นมาเป็นท่อนพันธุ์ด้วย
ครับ
อืมแล้วจากนั้นเราตัดท่อนพันธุ์มาประมาณไหนครับ ประมาณสัก
ประมาณสักสิบ เซนในห้องไง
ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนประมาณนี้
ครับ ครับประมาณนั้น
อ๋อแล้วทำยังไงต่อ
ก็ป้าก็ใส่กล้าทิ่มกันไปธรรมดาเฉยๆเลย
แล้วมี มีระยะห่างไหม ห่างจากต้นแบบนี้
ห่างก็ประมาณห้าสิบเซนต่อหนึ่งหลุมอ่ะ
แล้วเราต้องมีทำทำขุดหลุมก่อนไหมหรือยังไง
นะเสียบเลยยกร่องขึ้นก็เสียบเลยทิ้งต้นมันไปก็เสียบเลย
เราเพาะ อ๋อเพาะ แล้วมันต้องมีน้ำฝนน้ำอะไรลงมารดมันไหมหรือว่ายังไง
ธรรมชาติของมันถ้ามีน้ำฝนตกใส่มันก็จะงอกเร็ว
อ๋อ
ถ้ามันแรงมันก็ไม่ค่อยงอกดี
แต่ว่าเราก็ห่างห้าสิบเสียบไปเรื่อยๆก็เสียบไปจน
ครับ
ครบ
ครบเอากันเต็มผืนที่
อ๋อเหรอฮะแต่แล้วทีนี้กี่วันมันถึงจะแตกยอดขึ้นมาจากที่ลุงค่อยๆสังเกตมันดู
ครับ ประมาณอาทิตย์กว่า
ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ๆครับ
ครับก็แตกยอดขึ้นมาแล้วลุงมาใช้เจ้าวายน้ำเงินนี้ตอนไหน
แต่ ตอนนี้ตอนมันแตกขึ้น ประมาณแค่นี้แล้วถึงมาเจอเขา
อ๋อก็คือคุณลุงปลูกไปก่อน
ปลูกไปก่อน
อืมแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือพอมาเจอปุ๊บแตกขึ้นมาสักประมาณสักสิบเซนประมาณนี้นะ
ครับประมาณนั้น
อ๋อคุณลุงก็ใช้
ใช่ฉีด
ครับแล้วอัตราการใช้เป็นไงครับคุณลุงคุณลุงใช้ยังไงบ้าง
ครับส่วนในยี่สิบซีซีนี่ก็ น้ำยี่สิบลิตรก็ใช่ ยี่สิบซีซีครับ
อ๋อแล้วพอผสมเสร็จก็ ฉีดเลย
ครับฉีดเลย
ฉีด แล้วฉีดตอนไหนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น
ครับฉีดตอนเช้า
ฉีดตอนเช้า
ครับ
อ๋อเพราะว่ามีเวลาตอนเช้าเลยฮะหรือ
ครับมีเวลาตอนเช้าฉีดเที่ยวเดียวอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วโตขนาดนี้
เคียงเอวได้เกือบเคียงเอว
อ๋อแล้วพอดีเมื่อกี้ผมเดินผ่านเข้ามาเนี่ยเห็นไร่ข้างๆเห็นบอกว่าเป็นมันที่ปลูกวันเดียวกัน
ครับอันเดียวกัน
แล้ว
คนงานอันเดียวกัน
ต้นท่อนพันธุ์นี่ก็คืออันเดียวกัน
อันเดียวกัน
แต่ว่าผมเดินไปดูเมื่อกี้ของเขายัง ยังต้นเล็กๆอยู่เลย
ครับต้นเล็ก นั่นสิบไร่เขาใช้ปุ๋ยใส่ไปเรียบแปดลูกนะ
อืม วันนั้นใส่ปุ๋ยไปแล้วเหรอฮะ
แปดลูกแล้ว
แปดลูกเหรอแต่ของคุณลุงก็ใช้แค่สิบเอ่อยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยนะแล้วก็ฉีด
ครับ ครับครับแค่เดียว
ปุ๋ยเป๋ยนี่ยังไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ใส่
โอ้โหแล้วมันขนาดนี้เลยฮะ
ครับก็อย่างนี้เอง
ครับแล้วพอเห็นผลผลิตแบบแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกพอใจเลยครับแบบ